สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเติมวัคซีนไวสไปกับวส .919 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง919กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทางพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับพี่จุบ๊บจิรัศดาคุณชนค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น FM 99.5เมกะเฮิรตระบบ AM 1521กิโลเฮิรตนะคะแล้วก็ยังมีรูปแบบทีวีออนไลน์อีกด้วยนะคะของทาง สถานีนะคะหน้าเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง919ค่ะแล้วอีกอย่างนึงนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่อง YouTube ค่ะของรายการเติมวัคซีนไวสายด้วยนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักง,งานพัฒนาภาค3หรือบัญชาการฐานพัฒนาจะก,กำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพญ็ญสาธารณประโยชน์โดยดำเนินการตัดกิ่งไม้ตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ที่ใช้สัญจรเส้นทางณนะบริเวณทางเข้าศูนย์ราชการอำเภอดอยหลอตำบลดอยหลออำเภอดอยหลอจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันอีกช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ